ษายนนี้สองทุ่มยี่สิบนาทีทางไทยพีบีเอส
คนไทยกลุ่มนี้ถูกทอดทิ้งพลัดถิ่นไทย
โลกหลากมิติ สิบห้า เมษายน ตีแผ่เรื่องต้องห้ามของพลังงานอันตรายที่ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่อยากเอ่ยถึงมัน ขยะนิวเคลียร์ฝันร้ายแห่งมวลมนุษยชาติ
เวลาเรารีไซเคิลขวดเป็นกระจก เราใช้วัสดุนั้นใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วขยะนิวเคลียร์ล่ะ ความหวาดกลัวที่ขยะนิวเคลียร์ก่อขึ้นนั้นหนักหนาสาหัส ระหว่างนี้ข้อเสนอที่ทันสมัยที่สุด คือการนำขยะไปฝังดิน
อย่าพลาดโลกหลากมิติ ทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ThaiPBS
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทาง ThaiPBS ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จออกแทนพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย รวม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามลำดับดังนี้ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือกจำนวน สามสิบสี่ คน มหาวชิระมงกุฎจำนวน ห้าสิบสาม คน ประถมาภรณ์มงกุฎไทยจำนวน ยี่สิบสาม คน วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในการพระราชพิธีสงกรานต์ ณ หอพระสุลาลัยพิมาน พระที่นั่งไพศาลทักษิณ หอพระธาตุมณเฑียร และพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ทรงสรงน้ำพระพุทธรูปสำคัญที่หอพระสุลาลัยพิมาน ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ และทรงส่งพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หอพระธาตุมณเฑียร แล้วเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา เมื่อพระสงฆ์ถวายศีลและถวายพรพระจบแล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงประเคนภัตตาหารแด่สมเด็จพระราชาคณะ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ถวายพระสงฆ์ตามลำดับ หลังจากพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จเจ้าพนักงานเชิญพระบรมอัฐิและพระอัฐิออกประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรและบนพระที่นั่งกง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิแล้วทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสงกรานต์ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามและหอพระนาคในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ทรงพระสุรายสงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการแล้วทรงพระดำเนินไปทรงส่งน้ำปูชนียวัตถุตามเจดียสถานในพระอาราม แล้วเสด็จเข้าสู่หอพระนาค ทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอัฐิสมเด็จพระบวรราชเจ้า ทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์สดับปกรณ์พระอัฐิพระราชวงศ์เสร็จแล้วพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก การบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันสงกรานต์เป็นพระราชพิธีเดือนห้าเพื่อความไพบูลย์และความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองตามโบราณราชประเพณีในวันเถลิงศกขึ้นปีใหม่ของไทยมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีสงกรานต์ในวันเถลิงศกคือวันที่ สิบห้า เมษายนเพียงวันเดียวเพื่อให้เหมาะสมกับกาลสมัยแต่ยังคงรักษาความสำคัญของราชประเพณีโบราณอันดีงามไว้ได้อย่างครบถ้วน โดยทรงปฏิบัติตามโบราณประเพณีเช่นเดียวกับประชาชนคนไทยคือการบำเพ็ญกุศลอุทิศผลบุญให้แก่บุพการีที่ล่วงลับไปแล้วมีการส่งน้ำพระพุทธรูปและปูชนียวัตถุส่งน้ำอัฐิญาติผู้ใหญ่ เป็นการแสดงกตเวทิตาธรรมอันเป็นวัฒนธรรมที่สูงของชาติไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีบายศรีและงานราตรีเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีบายศรีและงานราตรี เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำประเทศไทย เขตวังทองหลาง โดยมีนายหลีบุญค้ำ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และนายทองหลุนศรีสุลิศ รองนายกรัฐมนตรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงส่งน้ำพระพุทธรูป ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์สวดพระพุทธมงคลคาถา และทรงร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งเป็นพิธีที่เชื่อว่าเป็นการส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็ง มีสติและไม่ประมาท จากนั้นทรงร่วมเสวยพระกยาหารค่ำ และทอดพระเนตรการแสดงอาทิบทฟ้อน สาวลาวล้านช้าง เพลงสุขีปีใหม่ การบรรเลงแคนวง พร้อมทั้งทรงรำวงร่วมกับรองนายกรัฐมนตรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และเจ้าหน้าที่ในสถานเอกอัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทยและประเทศไทย ร่วมจัดงานประเพณีสงกรานต์ถือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่ของไทยและลาว เพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรม สร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศที่ยาวนานมากว่า หกสิบสี่ ปี ซึ่งไทยและลาวเป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้องที่ใกล้ชิดกัน มีการเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีซึ่งกันและกัน เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศโดยมีความสัมพันธ์เป็นไปด้วยดีตลอดมา ในโอกาสนี้ทรงขับร้องเพลงด้วย
อยู่กันคนละฝั่ง ขอหยุดยั้ง ต่างสามัคคี ขอ วันหมื่นปี เพิ่มทวีไมตรีสัม พันธ์ อย่าได้มามองมน หัวใจคน ที่เคยฮักกัน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการดำเนินงานของสมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศจีน และสมาคมนักเขียนจีน
วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพมหานคร หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศจีน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจู้โซ่เฉิน เลขาธิการสมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศจีน เฝ้าทูลละอองพระบาทและมีพระราชปฏิสันถานด้วยเลขาธิการสมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศจีน นายจู้โซ่เฉินกราบบังคมทูลว่าสมาคมนี้เป็นองค์กรวิชาชีพของสื่อมวลชนระดับชาติ ปัจจุบันมีสมาชิกที่เป็นองค์กรทั้งหมด สองพัน กว่าแห่ง ทั้งหนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ และวิทยุ และมีผู้สื่อข่าวเป็นสมาชิกประมาณ หนึ่ง ล้านคน สมาคมมีนโยบายส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาคม รักษาและคุ้มครองสิทธิของผู้สื่อข่าวส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ ยึดมั่นในจริยธรรม มีจรรยาบรรณและความเป็นกลาง เพื่อให้เกิดการยอมรับและน่าเชื่อถือในวิชาชีพต่อสังคม ตลอดจนส่งเสริมการพัฒนาสื่อมวลชนของจีนในภาพรวม รวมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นกับสื่อมวลชนต่างชาติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสตอบว่าทรงสนพระทัยงานของผู้สื่อข่าว เพราะเป็นผู้นำความคิดของสังคมคนที่จะเป็นผู้สื่อข่าวจะต้องค้นคว้าหาข้อมูลและฝึกการใช้ภาษาให้ถูกต้อง สมาคมผู้สื่อข่าวเห็นความสำคัญเรื่องความถูกต้องของข่าวและจรรยาบรรณของผู้สื่อข่าวเป็นอย่างยิ่ง การเสนอข่าวมีผลต่อสังคมในวงกว้าง จึงต้องระมัดระวังให้ถูกต้องและสมดุล ไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด เข้าข้าง หรือเกิดความร้าวฉานแตกแยกในหมู่ชน ในตอนบ่ายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสมาคมนักเขียนจีน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเทียหนิง ประธานสมาคมนักเขียนจีนเฝ้าทูลละอองพระบาท และมีพระราชปฏิสันถานด้วยนางเทียหนิง นางเทียหนิงเป็นเจ้าของบทประพันธ์ที่ทรงพระราชนิพนธ์แปลเรื่องตลอดกาลนานแค่ไหน ได้กราบบังคมทูลว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมาคมเคยถวายรางวัลมิตรภาพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่ทรงมีความรู้และความเข้าใจในภาษาจีนดีมาก ทรงพระราชนิพนธ์แปลวรรณกรรมจีนหลายเรื่อง และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทรงพระราชนิพนธ์แปลเรื่องตลอดกาลนานแค่ไหน นางเทียหนิงกราบบังคมทูลว่าเคยอ่านบทกวีชื่อรอยเท้าพ่อที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชนิพนธ์เป็นภาษาฝรั่งเศสและมีการแปลเป็นภาษาจีนรู้สึกประทับใจมาก สมาคมนักเขียนจีนนี้ตั้งขึ้นมา หกสิบห้า ปีแล้ว เพื่อเป็นศูนย์รวมนักเขียนจีนและชาวจีนที่ทำงานด้านวรรณกรรม และเพื่อพัฒนางานด้านวรรณกรรม และทักษะการเขียนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งบทวิจารณ์และการแปล ตลอดจนส่งเสริมการแลกเปลี่ยนด้านวรรณกรรมในจีนกับต่างประเทศ และศึกษาวิจัยเกี่ยวกับวรรณกรรมจีนรูปแบบต่างๆ ปัจจุบันมีสมาชิก เก้าพัน คน นายเหมาตุ้นเป็นประธานคนแรกประธานคนปัจจุบันเป็นคนที่สามคือนางเทียหนิง ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปวิทยาลัยวรรณกรรมหลู่ซุน วิทยาลัยแห่งนี้ประธานเหมาเจ๋อตุงตั้ง เดิมชื่อศูนย์วิจัยวรรณกรรมกลาง ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นศูนย์ศึกษาวิจัยวรรณกรรมแห่งสมาคมนักเขียนจีน และเปลี่ยนมาใช้ชื่อปัจจุบันอีกครั้งเป็นสถาบันฝึกอบรมนักเขียนวรรณกรรม นักวิจารณ์ และบรรณาธิการระดับชาติของจีน ที่ผ่านมามีผู้สำเร็จการศึกษาไปแล้ว สี่พัน คน หลักสูตรฝึกอบรมได้แก่ การฝึกอบรมนักเขียนระยะยาว สี่ เดือน จัดปีละ สอง ครั้ง วิทยาลัยจะเชิญนักเขียน นักวิจารณ์ และนักวิชาการด้านภาษาที่มีชื่อเสียงของจีน มาฝึกอบรมนักเรียน ห้าสิบ คน ที่ได้รับการเสนอชื่อจากมณฑล และสมาคมนักเขียนประจำมณฑลรัฐบาลกลางรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสแก่ผู้เข้าอบรมว่า โปรดงานกวีนิพนธ์ของจีน แต่ทรงพระราชนิพนธ์ไม่เป็น ทรงพระราชนิพนธ์แปลงานวรรณกรรมของจีนหลายเล่ม พร้อมชื่นชมผู้เข้าอบรมว่าเป็นคนมีความรู้ความสามารถด้านวรรณกรรม ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศจีน และสมาคมนักเขียนจีนครั้งนี้ ทำให้ทราบว่าจีนเห็นความสำคัญกับผู้สื่อข่าวและนักเขียน เพราะนักข่าวเป็นผู้นำความคิดของสังคม หากนักข่าวนำเสนอแต่ข่าวดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็จะทำให้สังคมดี และคนในชาติมีความสามัคคีกัน ส่วนนักเขียนนั้นจีนให้ความสำคัญมาก มีการตั้งวิทยาลัยวรรณกรรมที่สอนการเขียนวรรณกรรมและการวิจารณ์ทำให้ผลงานนักเขียนจีนมีมาตรฐาน ควรที่ไทยจะนำไปเป็นแบบอย่าง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติปักกิ่ง ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งห้า เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย นายกวนมู่อดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนายวิบูลย์คูสกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวราวิทย์ดิฉันวรรณวิสาทินวัฒน์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณวันวิสานะครับที่จังหวัดนครพนมเตรียมเสนอทบทวนให้ยกเลิกโซนนิ่งพื้นที่ขุดทรายในแม่น้ำโขงหลังจากที่ไปตรวจสอบพบการลักลอบขุดทรายนอกพื้นที่เขตสัมปทานจากกลุ่มนายทุนนะครับซึ่งการขุดทรายและขนทรายแต่ละครั้งยังได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ต้องการให้นำพื้นที่ดังกล่าวปรับปรุงเป็นหาดทรายเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวมากกว่าการให้สัมปทานขุดทรายติดตามได้จากรายงานของคุณยุทธนาอินตสอนครับ
ภาพรถบรรทุกวิ่งเข้าออกหาดทรายกลางแม่น้ำโขงบริเวณบ้านหนองจันตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมถูกตั้งข้อสังเกตจากชาวบ้านในพื้นที่ว่านายทุนได้ลักลอบขุดทรายนอกพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตกินพื้นที่หาดทรายกว่าห้าสิบไร่ทั้งที่ได้รับอนุญาตเพียง สามถึงห้า ไร่เท่านั้น จากการตรวจสอบของทีมข่าว ThaiPBS เจ้าของท่าทรายรายหนึ่งในพื้นที่บ้านหนองจันยอมรับว่านายทุนที่ได้รับสัมปทานส่วนใหญ่ได้ลักลอบขุดทรายหรือดูดทรายเกินพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตมานานแล้วแต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว ซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของฝ่ายปกครองระดับจังหวัด ที่ยืนยันพบการลักลอบขุดทรายนอกพื้นที่สัมปทานจริง แต่อ้างถึงปัญหาการขาดแคลนบุคลากรและเครื่องมือที่ใช้วัดพิกัดที่แน่นอนหรือ จี พี เอส รวมทั้งอุปสรรคหากจะเข้าตรวจสอบพื้นที่หาดทรายนายทุนเหล่านี้จะรู้ล่วงหน้าและทำตามระเบียบเมื่อเจ้าพนักงานไปถึงทำให้จังหวัดเตรียมเสนอทบทวนโซนนิ่งพื้นที่สัมปทานดูดทรายในเขตตัวเมืองเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด
คือริมฝั่งแม่น้ำโขงเรานี่เราจะกำหนดว่าพื้นที่ไหนดูดทรายได้ พื้นที่ไหนดูดทรายไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นโซนนิ่งที่กำหนดแต่ณวันนี้ในส่วนของทางหนองจันเนี่ยท้ายเมืองเนี่ย เรียนตรงๆว่ามีการ ตั้งบ้านเรือนชุมชนและก็เป็นเขตเมือง พอสมควรแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่จะมีการทบทวนในเรื่องของการกำหนดโซนนิ่ง
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือนรขเขตนครพนมซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการพิจารณาต่อใบอนุญาตสัมปทานระดับจังหวัด ยืนยันกับทีมข่าวถึงการลักลอบดูดทรายของเอกชนในพื้นที่ โดยที่ผ่านมาได้ตักเตือนเจ้าของกิจการไปหลายครั้งแต่ยังพบการกระทำความผิดเช่นเดิม
พนักการจัดระเบียบก็คือคนที่ไม่รับอนุญาตก็ขอให้หยุด ไปเสนอขออนุญาตตามขั้นตอนนะครับ ก็จะไม่ไม่ไม่จับกลุ่มอะไรในในขั้นแรก ก็ชี้แจงให้ทราบ ว่า สามารถขอได้ และก็ทางจังหวัดเขาพิจารณาตามหลักการและเหตุผล ครับจัดระเบียบคราวนี้ก็คือ จะจัดให้ถูกต้องตามระเบียบที่กำหนด
ฝุ่นทรายจากรถบรรทุกที่เกิดขึ้นระหว่างขนย้ายเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ชาวบ้านเคยรวมตัวปิดถนนประท้วงเมื่อหนึ่งเดือนก่อนแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขโดยฝุ่นทรายจากรถบรรทุกมากกว่าหนึ่งร้อยคันต่อวัน
อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นหาดเป็นดอน ให้ลูกหลานได้เห็นได้เจอ มันก็เสียดายแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็ผู้ใหญ่เขา สัมปทานแล้ว
ทั้งจากพื้นที่สัมปทานและนอกเขตพื้นที่สัมปทาน
เรื่องเสียดายเสียดายผมไม่อยากให้ทำเลยเพราะว่า
ล้วนส่งผลกระทบต่อเด็กและชาวบ้านทำให้ป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ
ชุมชนก็มีฝุ่นละอองครับมีฝุ่นละอองกับพวกชาวบ้านที่อยู่ ติดถนน แทบจะอยู่ไม่ได้ ทั้งฝุ่นทั้งขายสิ่งขายของก็ลำบาก นั่งกินอยู่ดีๆก็ฝุ่น ปลิวมานะครับชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนเกี่ยวกับพวกขาย อาหาร
ฝุ่นละอองที่ว่าเนี่ยมันมีผลกระทบกับเด็กเล็กต่ออะไรไหมครับมีการ
มีสิครับมีมีเกี่ยวกับพวก การเดินหายใจลม อากาศที่ไม่บริสุทธิ์ทำให้ ชาวบ้านนั้น รู้สึกว่า พวก การ ที่ระบบหายใจนะครับ
พื้นที่สัมปทานดูดทรายส่วนใหญ่อยู่ในอำเภอท่าอุเทนธาตุพนมและอำเภอเมืองซึ่งปีนี้คณะกรรมการพิจารณาต่อใบอนุญาตระดับจังหวัด ได้อนุญาตจำนวนยี่สิบสามรายไม่ต่อใบอนุญาตเก้ารายซึ่งสวนทางกับข้อเรียกร้องของชาวบ้านที่ต้องการให้ยกเลิกสัมปทานทั้งหมดและพัฒนาปรับปรุงหาดทรายให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะเชื่อว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดมากกว่าสัมปทานดูดทราย ยุทธนาอินตสอนไทย พี บี เอส รายงาน
เดือนมีนาคมที่ผ่านมาตัวแทนเยาวชนจาก สิบ ประเทศในอาเซียนได้ไปร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นในเวทีเยาวชนอาเซียนที่เมียนมานะครับ พวกเขาได้สะท้อนมุมมองถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศของตัวเอง แต่ว่าเกี่ยวโยงกับความเป็นอาเซียน และยังร่างเป็นข้อเสนอให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมตัดสินใจในการพัฒนา ติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นตัวแทนเยาวชนไปร่วมในเวทีนี้ครับ
เวทีเยาวชนอาเซียน ซึ่งจัดที่กรุงย่างกุ้ง ประเทศสหภาพเมียนมา เป็นเวทีที่เปิดให้กลุ่มเยาวชนตัวแทนจากทั้ง สิบ ประเทศ กลุ่มอาเซียน ได้นำเสนอความคิดเห็น และสะท้อนมุมมอง ผลกระทบจากแผนพัฒนาประเทศในหลาย ๆ ด้าน เพื่อนำข้อสรุปไปนำเสนอต่อรัฐบาลกลุ่มอาเซียน
I want to bring um, the hydropower case that I am working on back in Cambodia, my homeland. And the hydropower that I am focusing on is known as Don Sahong. Actually, it is built in Laos, and it, however, it uh, impacts uh, to the downstream Cambodia.
ประเด็นหลักๆที่ ตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับที่จะมานำเสนอในในเวทีเยาวชนอาเซียนเนี่ยก็คือประเด็นด้านการ จัดการทรัพยากรนะครับ
That one is also great for us because um, we we got the one um, um, one space for the we can raise our um, voice uh, behalf of uh, all, all of the youth from from the ASEAN community.
แม้ว่าพวกเขาจะมาจากหลาย ๆ ประเทศ แต่ก็มีแนวคิดและเป้าหมายเดียวกัน เพื่อที่จะสะท้อนความคิดเห็นให้ผู้นำในรัฐบาลของกลุ่มประเทศอาเซียนได้รับรู้ รวมถึงการพิจารณาปรับใช้ให้มีความสอดคล้องกับบริบทของแต่ละประเทศ รวมถึงนโยบายกลางของอาเซียน
สิ่งสำคัญนะคะเราต้องการให้เยาวชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการ ตัดสินใจ นโยบายต่างๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าในแต่ละประเทศเนี่ยวางแผนนโยบายกันเองมันก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศอื่นๆดังนั้นการมารวมกันทั้งหมดแล้วก็มาพูดด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้เป็นคอมมอนนะคะหรือว่าเป็นส่วนกลางที่ทุกคนเอาไปใช้ร่วมกันแล้วก็จะไม่เกิดปัญหากดขี่ข่มเหงกับประเทศอื่นๆค่ะ
เป้าหมายการเกิดขึ้นของอาเซียน คือให้อนาคตของกลุ่มประเทศสมาชิกที่มีความร่วมมือทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม รวมถึงสันติภาพและความมั่นคง เยาวชนก็เป็นกลุ่มที่จะอยู่กับอนาคตของอาเซียน ย่อมมีบทบาทสำคัญที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่กำหนดทิศทางในการพัฒนา โดยการส่งต่อความคิดเห็นและข้อห่วงใยที่ผู้นำรัฐบาลอาเซียนควรจะได้รับฟัง นักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รายงานจากกรุงย่างกุ้ง ประเทศสหภาพเมียนมา
รายการต่อไปติดตามชมชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะครับเรื่องราวของคนไทยพลัดถิ่นที่ไม่รู้ว่าจะได้เป็นคนไทยเต็มขั้นเมื่อไหร่นะครับข่าวค่ำ ThaiPBS ขอบคุณสำหรับการติดตามผมวราวิชิมณีและทีมงานทุกคนสวัสดีครับ
ประเมินอุบัติเหตุ สี่ วันช่วงเฝ้าระวังสงกรานต์เจ้าหน้าที่กู้ภัยเน้นกระจายทำงานลงพื้นที่มากขึ้น องค์กรสิทธิเด็กทดลองทำหนังสั้นแนะนำขั้นตอนพิสูจน์สัญชาติทำบัตรประชาชนแสดงโดยคนไร้สัญชาติ ชลิดาพรส่งสัมพันธ์คิดยกกำลังสองคนไทยติดอันดับโลกสละทรัพย์ทำบุญแต่ไม่สนสละเวลา ผู้เชี่ยวชาญการศึกษาภาคพลเมืองย้ำประชาธิปไตยเน้นการมีส่วนร่วมแต่ต้องไม่กระทบผู้อื่น ตอบโจทย์เลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ใครจะเป็นผู้นำคนใหม่อินเดียประเทศที่ประชาธิปไตยใหญ่ที่สุดในโลกที่นี่ ThaiPBS คืนนี้ สามทุ่มสิบห้านาที